เอาละค่ะ มาถึงเรื่องของการ stretching กล้ามเนื้อนะคะ เราจะมาเริ่มที่ส่วนบนของร่างกายนั่นก็คือศีรษะหัวไหล่นะคะ และก็ลำตัว ทีนี้ท่าที่เราจะเอ่อเริ่มยืดเลยก็คือศีรษะ เวลาที่เราเอียงเนี่ยค่ะ ให้นึกว่าเอาหูหาไหล่แบบนี้นะคะ อ่า บางคนเนี่ยเอียงน่ะหันหน้าแบบนี้ อันนี้ไม่เรียกเอียงนะคะ เราเอียงแบบนี้ แล้วเราก้ม หมุนนะ อย่างนี้เลย อ่า หนึ่งรอบนะคะ ข้างละสองรอบก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ปวดออฟฟิศซินโดรมนะ ให้ดึงให้ใช้มือเนี่ยดึงนะคะ ดันดันให้มันยืดมากขึ้น แล้วหรือเวลาที่เรานั่งเราเอามือเนี่ยข้างนึงจับพนักเก้าอี้ไว้นะคะ ก็จะสามารถยืดตรงส่วนที่เราปวดเมื่อย นะคะ ก้มลงแบบนี้ก็เงยหน้า อ่า เวลาเงยหน้าเมื่อกี้ที่สอน posture ไปแล้วไม่แอนหลังนะคะ แค่ยืดนี้ อ่า ทีนี้มาถึงท่าหัวไหล่ หัวไหล่เนี่ยมันจะมีด้านหน้า ด้านหลังตรงกลางและข้างหลัง เรายืดไหล่ด้านหน้าให้เรายืดนะคะ เอามือประสานกันข้างหลัง แล้วก้มลงจริงๆตอนก้มเนี้ยเราจะได้ยืด hamstring ก็คือยืดขาไปด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยมือนะ ทิ้งมือลงแล้วโค้งหลังขึ้นนะคะ อันเนี้ยมันคือเรื่องของการ stretching หัวไหล่ ทีนี้ไหล่ด้านหลังให้เรายืดด้วยท่านี้เลยค่ะ แขนนะคะ พับมาใกล้ๆลำตัวแบบนี้ อันนี้คือยืดไหล่ด้านหลัง ให้กดแขนให้แนบลำตัวที่สุดนะคะ อ่า พอจากไหล่แล้วก็จะเป็นต้นแขน นะ เอามืออีกด้านหนึ่งเนี่ยดันแขนข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นการยืดต้นแขนแล้วก็ยืดสะบักด้วยนะคะ อ่า ส่วนลำตัวเนี่ยให้ยืดนะคะ เวลายืดลำตัวให้เรากางขาประมาณระดับหัวไหล่ และก็ยืดนะ ยืดยาวออกไป อันเนี้ยมันเป็น deep muscle มากเลย บางคนคิดว่ามันยืดแค่ตรงนี้จริงๆแล้วมันยืดไปถึงหลังด้านกระดูกสันหลังด้านหลังด้วยนะคะ กล้ามเนื้อตรงบริเวณ Quadratus lumborum นะคะ ภาษายากนิดนึง เขาเรียกสั้นๆว่า คิว แอล มันจะเป็นแบบส่วนที่ทำให้เราอ่ะ มันจะรู้สึกตึงๆบริเวณตรงหลังล่างของเรา อันเนี้ยให้เราปัก สะโพกอยู่ตรงกลางแล้วยืดให้ยาวนะคะ ยืดอันเนี้ยให้ยาว ลำตัวให้ยาวออกไปด้านข้าง อ่า ยืดแบบนี้แล้วอีกอันหนึ่งคือยืด flat back นะคะ ยืด flat back คือยืดจริงๆ ยืด flat back เนี่ยต้องใช้ hamstring ช่วย แต่ว่าบางคนเนี่ย hamstring ตึงมาก อาจจะลงได้ไม่เยอะ ให้หาอะไรมาจับนะ ยืดอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวในส่วนที่สาม หลังจากยืดขาเบลจะกลับมาในเรื่องของยืดกระดูกสันหลัง คือสร้างความเคลื่อนไหวให้กับกระดูกสันหลังของเราที่ให้มันเคลื่อนไหวได้เยอะขึ้นในท่าที่เราเต้นแบบนี้นะคะ คือบางคนอ่ะสงสัยว่า เอ้ย ท่าแบบที่เรา move ลำตัวแบบเนี้ย เฮ้ยทำไมบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความตึงของกล้ามเนื้อเราด้วย ถ้าเป็นผู้ชายจะสังเกตหลังเขาจะตึงเขาจะค่อนข้างแบบยืดตรงช่วงนี้ได้ไม่เยอะนะคะ คือคนที่จะทำท่า body wave ได้เนี่ยลำตัวที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยจะต้องมีการยืดกล้ามเนื้อหลังแล้วก็ มีการยืดบริเวณตรงช่วงอกช่วงหลังตรงนี้ คือมันต้องมีความ flexibility มากด้วยนะคะถึงจะทำท่า movement เหล่านี้ได้เยอะขึ้น เดี๋ยวเราไปดูในบทต่อไปค่ะ มาถึงบทนี้นะคะ เมื่อกี้เราได้ยืดในส่วน upper body ช่วงลำตัวช่วงบนไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาถึงบทนี้เรามาถึงเรื่องของ lower body คือสะโพกไปถึงเท้าเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะยืดนะคะก็คือจะยืดในส่วน กล้ามเนื้อ สองส่วนที่ใหญ่ๆ quadricep และ hamstring นะคะ quadricep ก็คือหน้าขา hamstring มันก็คือด้านหลังต้นขา ส่วนน่องเราเรียกว่า calf เนาะเราจะเป็นการ stretch calf นะคะ อย่างแรกเรา stretch calf ก็คือ stretch น่องยืดน่องนะคะ ด้วยท่านี้อ่าท่านี้เวลาทำอยากให้ทุกคน ทำให้เข่าตั้งฉากนะอย่าเลยอย่าอย่าเลยปลายเท้าน้ำหนักจะได้ไม่ลงหัวเข่านะคะทำสองข้างนะคะอ่า ให้อย่างที่บอกค้างไว้ สิบ หรือ สิบห้า วินะคะ หลังจากนั้นเมื่อทำ ฝั่งเนี้ยเข่าตึงนะคะ เสร็จฝั่งนี้เข่างอ แล้วให้ดันเข่าที่งอนะคะมันคราวนี้มันจะเปลี่ยนมายืดกล้ามเนื้อบริเวณ hamstring ละอ่ะแล้วให้โน้มตัวก้มลงมานะคะ ทีนี้เวลาโน้มตัวก้มลงมาบางคนโอ๊ยตึงมากเลย มือแตะพื้นไม่ได้ไม่เป็นไรวางไว้ตรงนี้ ถ้าใครลงต่ำได้มือแตะพื้นไปเลย แต่ถ้าใครยืดมากเลยเอาตัวแนบไปเลยค่ะ แนบต้นขาไปเลยนะคะ flex flex ก็คือการกระดกปลายเท้าเข้าหาตัว มันจะทำให้การยืดบริเวณ hamstring นะคะ เยอะขึ้นนะคะ สองข้างนะคะ ทำสองข้างเลยนะ อย่างที่บอกใครไม่ไหวอย่างนี้ได้นะคะ อ่าแล้วต่อไปเราจะยืด quadriceps กล้ามเนื้อด้านหน้าขา ให้เราย่อเข่าลงบางอย่างที่บอกบางคนเนี่ยก็ลงลึกไม่ได้ก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่สามารถตัวอ่อนนะ ก็วางแขนลงไปหรือวางศอกลงไปเลยนะคะ อันนี้จะยืด hip flexor ส่วนยืดหน้าขาก็คือยืด quadricep คือยืดด้วยท่านี้นะ เราก็ดันดันกลับมา บางคนปวดเข่าให้หาเบาะหรือหา mat มาลองนะคะ เพราะว่าเวลาทำท่านี้มันอาจจะทำให้เข่าเราต้องไปอยู่ที่พื้นนะคะ อันนี้ยืดโคนขาด้านในนะคะ เป็นกล้ามเนื้อด้านในคนละกลุ่มกล้ามเนื้อกันนะ เราก็จะเป็นการแบบ stretching บางคนทำอันนี้ไม่ไหวเบลแนะนำให้นั่งนะคะ ให้นั่งลงไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราทำแบบนี้ให้ดูก่อน แต่ว่าแบบที่นั่ง นะคะ ก็มีอีกท่าหนึ่งนะ ถ้าเรานั่งไปเลย วันนี้เราก็จะยืดกล้ามเนื้อด้านข้างเหมือนกันนะคะ เป็นการนั่งลงนะ point กับ flex อ่ะ point เท้าคือการกดไปเท้า เวลา point เท้าเนี่ยเราจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อ quadriceps แต่เวลา flex เนี่ยมันจะรู้สึกถึงตรงน่องและ hamstring นะคะ เวลายืดก็สามารถยืดโดยท่านั่งแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครที่ยืนแบบเมื่อสักครู่นี้ไม่ไหวนะ เราก็พลิกอย่างเงี้ยนะคะ นั่งหรือว่านั่งอันนี้แล้วก็ยกยืด quadriceps ได้เช่นกันนะคะ ท่านี้นะ อ่า ใครที่ตัวอ่อนมากสามารถนำส้นเท้ามาติดสะโพก แต่ถ้าใครที่ไม่ไหวได้แค่ไหน แค่นั้นเลย จริงๆท่านี้ท่ายืนก็ทำได้ บางคนที่อย่างที่เราเห็นเยอะๆที่เขายืดกันอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ยืด quadriceps ใช่ไหมคะ ยืด quadriceps อืม ในส่วนของเอ่อก้นที่เราเรียกว่าท่า figure four จริงๆแล้วท่านี้สามารถทำบนเก้าอี้เหมือนเรานั่งเก้าอี้อะทำแบบนี้ได้ด้วย อันนี้อย่าอย่าทำแบบที่เบลทำนะ เพราะว่ามันไม่มีที่ยึดจับบางคนเนี่ยต้องนั่งบนเก้าอี้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นท่านั่งเลยก็คือทำ figure four แบบนี้ได้ อ่า แต่บางคนสะโพกตึงจะทำท่านี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ถ้าคนที่สะโพกตึงเบลก็อยากให้นั่งแบบอย่างนี้ หรือนั่งอย่างนี้ ใครตัวอ่อนสามารถขัดขาเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ก้มลง อันนี้เราจะได้ stretching ในส่วนของกล้ามเนื้อที่เบลเคยบอกว่าอาการขับรถนานๆ บางคนเหยียบเบรกเนี่ยรถติดมันจะปวดบริเวณตรงสะโพกตรงนี้ค่ะ อันนี้เราเป็นการยืด ทำให้คลายกล้ามเนื้อนะคะ ลดอาการบาดเจ็บปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่เราจะไปฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายกันด้วยค่ะ